วันนี้ก็มีข่าวจากทาง ประชาชาติธุรกิจนะครับ ว่า หัวข้อเนี่ยของทางข่าวก็คือ ITD เนี่ยลามรับเหมารายย่อยนะครับ แบงก์เบรกปล่อยกู้ลดความเสี่ยงนะครับ ในเนื้อข่าวก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ดึงมาเฉพาะอันที่เป็น ไฮไลท์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ละกันก็คือตัวเลขนะครับสำหรับ ที่ มีหนี้ ITD กันอยู่ในแต่ละธนาคารนะครับอันนี้เนี่ย มาจากแหล่งข่าวนะของทางประชาชาติธุรกิจนะครับเขาก็บอกว่า แบงค์ที่ปล่อยกู้ให้กับ ITD หลักๆเนี่ยมีอยู่4เจ้า นะครับรายที่1ก็คือตัวธนาคารกรุงเทพนะครับ คิดเป็นวงเงินประมาณ 8,000 ล้านบาท นะครับใน 8,000 เนี่ยมีแบ่งเป็น เงินกู้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยประมาณ 4,000 นะครับรายที่2ก็คือกสิกรไทยนะครับ 6,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นเงินกู้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ย 3,000 ล้าน นะครับรายที่3เป็นไทยพาณิชย์นะครับหรือ SCB 6,000 ล้านบาทเหมือนกันนะครับเป็นเงินกู้ไม่มีหลักประกันก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน 3,000 ล้านนะครับแล้วก็ รายสุดท้ายคือกรุงไทยหรือ KTB นะครับที่ 4,000 ล้าน นะครับเป็นไม่มีหลักประกันเนี่ย 2,000 ล้านเหมือนกันนะครับซึ่งก็บอกว่าการ แก้ปัญหาสภาพคล่องของ ITD ขณะนี้นะครับธนาคารส่วนใหญ่ตอนนี้ก็รอดูท่าทีของแบงก์กรุงเทพนะเพราะเขาเป็นโต้โผเป็นรายใหญ่ สุดนะครับที่ว่าจะทำยังไงนะครับโดยปัญหาหลักๆเนี่ยที่ทางข่าวเขาแจ้งไว้ก็คือมาจากเงินลงทุนเนี่ยไปจมอยู่ในโครงการทวาย นะครับแล้วก็2มีการใช้เงินลงทุนเนี่ยผิดวัตถุประสงค์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูกระแสรายได้ของ ITD ก็มีอยู่ประมาณสักหลักพันล้าน นะครับแต่หนี้เนี่ยก็มีเป็นหลักแสนล้านนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็ อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้นะครับหรือว่าท้ายที่สุดคือมีการพวกแปลงหนี้เป็นทุนต่างๆแบบนี้นะครับ ทางข่าวเนี่ยแหล่งข่าวก็บอกว่าในไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตั้งสำรองไปแล้วแหละบางส่วนเพราะว่า ITD เนี่ยถูกจัดชั้นอยู่ในกลุ่มสินเชื่อที่กล่าวถึงเป็นพิเศษ นะครับหรือ Stage 2 แปลเป็นไทยก็คือเป
ต้องตั้งแล้ว
็นสินเชื่อที่เฝ้าระวังนั่นแหละก็คือเริ่ม
อืม
ต้องเฝ้าระวังแล้วแต่ยังไม่ถูกจัดชั้นเป็นหนี้เสียนะแต่ก็ไม่ได้เป็นหนี้ปกติขนาดนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างนั้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วในชั้นนี้มันก็มีตั้งสำรองเข้ามาระดับหนึ่ง นะฮะแล้วก็ไตรมาส 1นี้ก็อาจจะต้องพิจารณาอีกครั้งนะครับว่าจะต้องตั้งสำรองเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ในข่าวก็บอกว่าแบงก์จริงก็หยุดปล่อยกู้ให้กับ ทาง ITD เนี่ยเมื่อพฤศจิกาธันวาคมที่ผ่านมาไปหมดแล้วนะครับ ในมุมมองของเรานะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวเลขที่อยู่ตามข่าวเนี่ย ยังไม่ได้รับการ confirm นะยังไม่ได้เป็นตัวเลขที่แบบว่า Official หรือถูกต้องขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องบอกตัวเลขก็มาจากแหล่งข่าวที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับส่วนทางธนาคารเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้นะครับดังนั้นการอ้างอิงหรือใช้ตัวเลขก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวเลขที่เป็น Official นะฮะ
อืม
เราเชื่อว่าธนาคารเองเนี่ยก็ยังมีการกันสำรองไว้เนี่ย ระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมั่นคงนะครับดังนั้นถึง ต้องใส่สำรองเพิ่มเข้าไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้กระทบต่อตัวการดำเนินงานของตัวธุรกิจธนาคารตามปกตินะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามลอง run sensitivity บนตัวเลขที่เราได้รับมาจากทางประชาชาติเนี่ย ก็จะพบว่าถ้าสมมุติต้องตั้งสำรองเต็มจำนวนเลยนะอันนี้ผมว่า worst case แหละ นะครับมันจะกระทบกำไรเนี่ยอยู่ในกรอบประมาณสัก 19% สำหรับ BBL นะครับตัว
อื้อฮือ
SCB เนี่ยประมาณสัก 15 นะครับ KTB เนี่ยสัก 10% นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า Impact จริงๆอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่า แบงก์เองก็มีสำรองส่วนหนึ่งกับ2ก็คือว่าอาจจะไม่ต้องตั้งสำรองเต็ม 100% ก็ได้เพราะว่าก็มีหลักประกันอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่นั้นเนี่ยตัวเลขที่กล่าวไปเมื่อกี้เป็น maximum นะของ impact ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
Worst อันนั้นเป็น worst ถูกไหมครับ อืม
โดยถ้าเราไปดูงบไตรมาส 4เนี่ยก็จะมี SCB มี KTB ที่เขาก็แจ้งว่าเขามีตั้งสำรองสำหรับลูกค้ารายใหญ่พิเศษรายหนึ่งไปแล้วนะครับเมื่อไตรมาส 4นะฮะดังนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่ารายเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าก็แปลว่ามันก็น่าจะมีสำรองพอใส่ไว้อยู่บ้างนะครับ ส่วนผลกระทบต่อเงินกองทุนของแบงก์เองก็ต้องบอกว่าอันนี้ เล็กน้อยมากนะครับเพราะว่าถ้าคิดมูลหนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบเงินกองทุนของแบงก์เนี่ยแค่ประมาณ 20-30 basis point เท่านั้นเอง นะครับปัจจุบันเงินกองทุนชั้นที่1เนี่ยมันอยู่ที่ 16-17% นะของแบงก์ใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ เกณฑ์ขั้นต่ำคือ 9.5 งั้นหายไป 0.2 0.3% ไม่ได้ทำให้มันไปแตะเกณฑ์ขั้นต่ำแล้วต้องเพิ่มทุนขึ้นมานั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้ที่จะต้องกังวลนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องปันผลนะผมว่าถ้าแบงก์ maintain ตัว payout ratio เท่าเดิมในปีนี้แล้วมีใส่สำรองเข้าไปก็แน่นอนว่าปันผลอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับแต่ก็จะเป็นแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับผมว่าผลกระทบก็โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเชิงจิตวิทยาพอสมควรนะครับต่อการลงทุนแล้วก็น่าจะเป็น overhang เป็นปัจจัยที่เข้ามาอยู่ ตลอดในช่วงนี้เดือน2เดือนนี้นะครับจนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนว่าแต่ละแบงก์ต้องใส่กันเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
ก็ผมเชื่อว่างบไตรมาส 1ก็น่าจะพอเห็นแล้วนะว่าอาจจะมีบางแบงก์เลือกที่จะใส่สำรองเพิ่ม นะครับ
อืม
ในคำแนะนำผมเองก็ยังคงมุมมองเชิงลบต่อกลุ่มธนาคารนะถ้าจำได้คือ week ที่แล้วเพิ่ง downgrade ไป นะครับก็ยังมองว่านอกจากประเด็นนี้ที่เป็น overhang เนี่ยภาพรวมกำไรการเติบโตเนี่ยของปีนี้ก็ชะลอลงเยอะนะครับเรามองที่ low single digit เท่านั้นเอง 2-3% นะครับเทียบกับปีที่แล้วที่โตได้ 16% นะครับก็ยังคงมุมมองเดิมว่าน่าจะทยอยลดสัดส่วนแบงก์ใหญ่ ไปเข้าแบงก์เล็กนะครับที่อาจจะเห็นผลกระทบจากดอกเบี้ยที่มันจะเริ่มลงเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวอย่างพวกราคารถมือสองต่างๆที่เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ recommend เป็น KKP Tisco เหมือนเดิมสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ
ได้ครับแล้วก็จริงๆแล้วผมเสริมไอซ์นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคือจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราเคยแตะไปนิดนึงแล้วแต่ว่าเนื่องจากข้อมูลที่บางอย่างที่มันยังเปิดเผยไม่ได้นะครับเราก็พยายามจะสื่อสารว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ITD ก็เอาเงินไปลงในฝั่งของทวายพม่าเยอะนะครับอย่างเนี้ยเนี่ยเอาตัวทางสื่อของฐานเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวเลขแล้วนะครับว่า เนี่ยทำให้5แบงก์พาณิชย์นี่คือตัวเลขคล้ายๆกันนะของฐานเศรษฐกิจกับหนังสือพิมพ์ของที่ ไอซ์ mention ไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็5แบงก์พาณิชย์นะครับแล้วก็ mention ถึงโครงการทวายเหมือนกันนะครับที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะเป็นหนึ่งใน โครงการที่จะเป็นแบบมหาคือจะเป็นโครงการแบบยิ่งใหญ่ของในฝั่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับแล้วก็มีการลงทุนไปเกือบๆ
ครับ
8,000 ล้านอันนี้คือข้อมูลของฐานเศรษฐกิจนะครับก็ อยู่ในงบเฉพาะตัวของเขา 5,000 ล้านนะครับและเงินที่เอาเงินไปลงตรงนี้เหมือนเขาก็ตีความประมาณว่าเหมือนมันจมแล้วมันหายไปนะเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองในพม่าและนิคมตรงนั้นก็เหมือนจุดไม่ค่อยติดนะครับการลงทุนผ่าน FDI ที่เข้าไปในพม่าไม่ใช่แค่ไม่ลงต่อนะครับคือถอนออกเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็เลยทำให้ ที่ดินตรงนั้นแล้วก็ เขตนิคมพัฒนาอุตสาหกรรมตรงนั้นนะบริเวณประมาณ27ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับก็ ยังชะงักอยู่นะครับก็ทำให้เป็นเหตุผลหลักเลยแหละที่ทำให้ ITD เนี่ยเงินมันจมลงไปนะครับอันนี้เราไม่นับโปแตชด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับซึ่งจริงๆผมว่าไอซ์มา mention เรื่องนี้คือเราก็พยายามจะอธิบายให้ฟังว่ามัน ก็มอง2มุมนะครับทุกคน มุมมองหนึ่งที่ไอซ์วิเคราะห์ไปเนี่ยก็คือมุมมองของตัวธนาคารนะครับที่ คือถ้าพูดตามตรงผมว่ามันก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะมีการเดินหน้าตั้งสำรองต่อในไตรมาส1นะครับบางแบงก์ตั้งไปแล้วส่วนหนึ่งใน Q4 นะครับคำว่าตั้งไปแล้วเนี่ยคือเขาพิจารณาไปแล้วว่าดูทรงแล้วคือทยอยตั้งส่วนหนึ่งแต่มาดูความคืบหน้า1ไตรมาสถัดมาดูเหมือนมันจะยังไม่มีอะไรพัฒนาการมากขึ้นเผลอๆก็จะเป็นพัฒนาการที่มันลดลงด้วยเพราะว่าก็เริ่มเห็นข่าวที่ว่าจ่ายพนักงานจ่ายเงินพนักงานไม่ได้นะครับแล้วก็พนักงานบางแพลนก็เริ่มแบบไม่ได้ทำงานนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ล่าสุดบริษัทก็ออกมายอมรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนับพัฒนาการเชิง Q on Q เนี่ยเหมือนมันจะเริ่มแย่ลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ว่าตั้งไปแล้วใน
อืม
Q1 คือปกติแล้วถ้าเราตั้งไปแล้วส่วนหนึ่งแต่พัฒนาการมันดีขึ้นใน Q on Q half on half เนี่ยมันก็อาจจะยังจำเป็นที่ไม่ต้องตั้งต่อแต่ถ้านับในแง่ของพัฒนาการเชิง Q on Q เนี่ยมันดูทรงแล้วเนี่ยผ่านมาแล้วเกือบๆ2เดือนครึ่งเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยเนี่ยเผลอๆมันแย่ลงเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะตั้งต่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Q1 ก็ต้องทำใจไว้นิดนึงนะว่าน่าจะโดนต่อในบางแบงค์นะส่วนบางแบงค์ที่ยังไม่ได้ตั้งเลยก็อาจจะต้องระวังว่าอาจจะตั้งตุ้มเดียวเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ส่วนในเชิงของกลุ่มก่อสร้างแน่นอนครับมันก็เป็นผล อย่างมีนัยยะนะเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ITD เขาก็มี backlog ที่ รับงานจากภาครัฐในโครงการใหญ่ๆเนี่ยนะครับหลาย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นหลักแสนล้านนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าภาครัฐเนี่ยคงไม่ยอมให้มันชะงักนะครับเพราะว่าอย่างบางโครงการเนี่ยมูลค่าแสนล้านเนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปทั้งหมด 4-5 สัญญานะครับซึ่งบางสัญญาเนี่ยยูนิคทำไปสเตคอนทำไปชอการช่างทำไปแต่ถ้ามันติด ITD อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเหนื่อยว่าอ้าวแล้วไอ้4จาก 5 80% มันเสร็จแล้วแต่ของ ITD มันยังไม่เสร็จเพราะว่าถ้ามันไม่เสร็จสัญญาเดียวมันก็เปิดทั้งโครงการไม่ได้ทางภาครัฐก็ต้องเข้ามาช่วยเรื่องนี้ว่าคุณจะช่วยยังไงนะครับเช่นช่วยจ่ายเงินเดือนแทนไปก่อนไหมนะครับแล้วก็ให้
อืม
ITD มาคืนแบงก์ของภาครัฐไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเช่น ให้แบงก์ภาครัฐช่วยหรือเปล่านะครับกับเรื่องที่2ก็หนักเลยนะครับคำว่าหนักเลยก็คืออาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องแบบไม่แน่ใจว่าแล้วบริษัทอื่นๆต้องเข้ามาช่วยต่อไหมแล้วเวลาช่วยเนี่ยช่วยตรงไหนคอสตรงไหนจ่ายเงินเดือนยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ นะส่วนอีกประเด็นถัดมานึงซึ่งเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่ถ้ามันเกิดจริงๆคือแล้วถ้าโดน disqualify ในโครงการใหม่ล่ะไอ้โครงการเก่าอะเข้าใจได้ก็ต้องเล่นกันช่วยก่อนแต่ถ้าโครงการใหม่เจอ disqualify ไปอันนี้มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับก็จะทำให้ผู้เล่นจาก4ผู้เล่นลงไปเหลือ3ผู้เล่นนะครับอันนี้ผมคงไม่ได้จะเอาเรื่องนี้มาเพื่อจะเชียร์หุ้นก่อสร้างตัวอื่นๆนะครับเพราะว่าผมก็คงไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับณตอนนี้นะครับแต่ว่าก็คงจะอธิบายให้ฟังว่า2กลุ่มนะครับที่อาจจะต้องดูว่าจะ handle มันยังไงก็คือกลุ่มธนาคารกับกลุ่มก่อสร้างสำหรับเรื่องของปัญหาอิตาเลียนไทยที่กำลังจะมีปัญหาในเรื่องของ สถานการณ์การเงินที่ดูไม่ค่อยดีมากนักนะครับ